เราชนะยืนยันตัวตนเป๋าตังแบบนี้ได้ใช้ 7,000 บาทชัวร์คลิปนี้ครับผมจะมาบอกวิธีที่คุณจะยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังในโครงการเราชนะนะครับจะบอกคุณอย่างละเอียดและพาไปดูวิธีการทำทั้งหมดตั้งแต่ต้นนะฮะจนจบเลยว่าคุณต้องทำอะไรบ้างคุณถึงจะยืนยันตัวตนเป๋าตังและได้ใช้ 7,000 บาทชัวร์ๆในโครงการเราชนะนะครับ เรามาดูกันเลยครับอันดับแรกครับเราก็รู้กันอยู่แล้วครับยืนยันตัวตนแอปเป๋าตัง สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ ต้องมีแอปเป๋าตังนะครับมีแอปเป๋าตังก็คือคุณจะต้องดาวน์โหลดแอป เป๋าตังมาครับซึ่งการดาวน์โหลดแอปเป๋าตังก็ง่ายมากๆครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันทีละขั้นทีละตอนเลยนะครับว่าวิธีการยืนยันตัวตนแอปเป๋าตังเนี่ยทำอย่างไรและก็เรามาเริ่มกันเลยครับอันดับแรกครับดาวน์โหลดแอปเป๋าตังทำอย่างไรนี่ครับ ให้คุณเข้าไปที่นะฮะอันนี้ข้อมูลเนี่ยมาจากในเว็บไซต์เราชนะ.com นะครับเป็นข้อมูลที่ละเอียดมากแล้วผมจะเอามานำเสนอเพิ่มเติมและมีเพิ่มเติมแต่งวิธีที่ผม ทดลองแล้วก็ได้ใช้กับตัวเองนะครับแล้วก็เพื่อนๆน้องเนี่ยผมให้คำปรึกษาไปหลายคนก็บอกวิธีนี้ครับ อันดับแรกครับแอปเป๋าตังเนี่ยถ้าคุณเป็น App Store หรือว่า Play Store เป็น Apple เนี่ยให้คุณเข้า App Store นะครับคุณก็ไปสามารถดาวน์โหลดแอปเป๋าตังที่ App Store ได้ถ้าคุณเป็น Android นะฮะก็เข้า Play Store หรือ Google Play นะฮะ คุณก็ไปดาวน์โหลดแอปเป๋าตังนะครับการดาวน์โหลดแอปเป๋าตังก็ง่ายๆครับคุณพิมพ์ค้นหาคำว่าแอปเป๋าตังลงไปช่องค้นหาเลยพอพิมพ์เสร็จครับก็จะมีแอปเป๋าตังเพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับก็จะมีขึ้นมาอย่างนี้ให้คุณหาสัญลักษณ์แอปเป๋าตังหน้าตาแบบนี้ครับเป๋าตังนะครับสีฟ้าๆแล้วก็โลโก้สีข้างในเป็นเป๋าตังสีอักษรสีขาวนะครับผม นะฮะ ถ้าคุณเป็น App Store เนี่ยหน้าจอก็จะขึ้นแบบประมาณนี้ครับ App Store แบบ Apple เนี่ยก็จะขึ้นเป็น Get อะไรอย่างเงี้ยนะครับอะไรเงี้ยคุณก็กดดาวน์โหลดนะฮะ ถ้าคุณเป็น Android Play Store Google Play Store นะครับผม Play Store หรือว่า Google Play นะครับ ก็คุณก็มันก็จะเห็นหน้าจอแบบนี้แอปเป๋าตังก็จะหน้าตาเหมือนกันเลยสีฟ้าแล้วตัวอักษรเป๋าตังสีขาวนะครับแล้วกดติดตั้งนะฮะ อย่าติดตั้งผิดนะครับบางทีมีแอปหลอกอะไรเงี้ยให้คุณเข้าติดตั้งตามนี้เลยตามรูปแอปตรงนี้นะครับกดติดตั้ง พอติดตั้งเสร็จนะครับให้คุณดาวน์โหลดอะไรเสร็จเรียบร้อยครับดาวน์โหลดติดตั้งใส่เครื่องคุณเสร็จนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะให้คุณเข้าระบบนะคุณจะต้องเข้าระบบก่อนที่ยืนยันตัวตนแอปเป๋าตังเข้าระบบอย่างไรครับเข้าระบบโดยการ ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับที่คุณเคยผูกกับแอปเป๋าตังในกรณีถ้าเกิดคุณเคยใช้แอปเป๋าตังมาก่อนไม่ว่าจะเป็นโครงการชิมช็อปใช้โครงการ คนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันหรือโครงการอะไรก็แล้วแต่นะครับผม คุณจะต้องยืนยันตัวตนใหม่ทุกครั้งแต่นี้ตอนนี้ระบบเขาก็เปลี่ยนใหม่ต้องยืนยันตัวตนใหม่ทุกครั้งถ้าเกิดลบแอปไปคุณต้องยืนยันตัวตนใหม่ตลอดนะครับ ทีนี้เนี่ยให้คุณใส่เบอร์มือถือที่คุณ ถ้าเกิดกรณีที่คุณไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนเลยนะครับเป็นโครงการเราชนะเนี่ยให้คุณใส่เบอร์ที่คุณใส่ไปในลงทะเบียนโครงการเราชนะคุณใส่เบอร์นั้นลงไปนะครับก็ใส่เบอร์ลงไปแต่ถ้าเกิดเป็นคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันหรือเป็นโครงการชิมช็อปใช้ที่คุณใช้เบอร์มาก่อนแล้วนะฮะ ให้คุณใส่เบอร์นั้นลงไปหลักๆคือใส่เบอร์ที่คุณลงทะเบียนล่าสุดนะครับสมมติคนละครึ่งก็ใส่เบอร์ลงทะเบียนคนละครึ่งล่าสุดเราเที่ยวด้วยกันก็ใส่เบอร์ลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกันล่าสุดเราชนะ .com ก็เราใส่เบอร์ที่ลงทะเบียนเราชนะ .com ล่าสุดใส่เบอร์นั้นเข้าไปคุณก็พิมพ์เบอร์เข้าไปครับ พอพิมพ์เบอร์เสร็จครับจากนั้นครับก็เขาก็จะส่งยืนยัน OTP นะครับผม นะฮะเป็นรหัส6หลักมาให้คุณนะฮะยืนยัน OTP ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะฮะเป็นเลขแล้วก็จะมี พอคุณใส่เบอร์เสร็จก็ให้คุณกด ขอรหัส OTP นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นขอรหัส OTP คุณก็กดขอรหัส OTP พอกดเสร็จปุ๊บขอรหัส OTP สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรหัส OTP ก็จะส่งมาในมือถือของคุณครับก็จะเป็นเลข6หลักคุณก็ใส่เลข6หลักไปตรงนี้นะครับ ถ้าสังเกตครับเลข6หลักเนี่ยก็จะเป็นใส่เข้าไปเลยนะครับตรงด้านล่างใส่6หลักตรงนี้คุณก็ใส่เข้าไปมีแค่6หลักนะครับคุณก็ใส่6หลักเข้าไปแล้วก็กดพอใส่6หลักเสร็จนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเป็นหน้านี้นะครับ คุณก็กด ว่ายืนยันนะครับว่า OTP ถูกต้องนะครับจากนั้นก็จะขึ้นหน้าข้อตกลงและเงื่อนไขคุณก็อ่านให้หมดนะครับแล้วคุณก็ติ๊กยอมรับเงื่อนไขแล้วก็กด ตกลงนะครับ คุณก็กดตกลงพอคุณกดตกลงเสร็จหน้าต่อไปครับก็จะให้ตั้งค่าพินนะฮะ ถ้าเกิดคุณมีเป็นเข้าระบบเนี่ยเขาก็จะมีพินอยู่แล้วคุณก็จะใส่พินของคุณที่คุณเคยตั้งไว้นะครับคุณจะตั้งพินอะไร6หลักก็ได้แล้วแต่คุณแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่มาใช้ใหม่ของโครงการเราชนะ .com เลย คุณจะต้องตั้งพินนะฮะพินนี่คือรหัสอะไรพินนี่คือรหัสความปลอดภัยเผื่อคนเนี่ยเข้ามาในโทรศัพท์ของคุณแล้วมาใช้โครงการเราชนะของคุณนะฮะเอาโทรศัพท์คุณไปแล้วไปใช้เราชนะของคุณไปก็ ยุ่งเลยหรือถ้าเกิดคุณมีเงินในแอปเป๋าตังเขาบางทีเขาถอนเงินคุณออกได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยพิน6หลักต้องตั้งเป็นรหัสที่คุณจะต้องจำเอาไว้และเก็บเอาไว้ส่วนตัวนะครับเก็บไว้ในหัวสมองจะดีที่สุดนะอย่าเก็บไว้ในกระดาษ6ตัวคุณจะใส่อะไรก็ได้ครับ6ตัวคุณก็ตั้งไปนะครับโดยการตั้งเนี่ยต้องใส่2รอบนะครับรอบแรกก็คือใส่อะไรก็ได้สมมติ1 2 3 4 5 6อย่าตั้งแบบนี้นะครับ <laughs> แบบนี้ไม่ปลอดภัยนะครับ1 2 3 4 6นี่ผมยกตัวอย่างสมมติว่าตั้ง1 2 3 4 5 6รอบหนึ่งคุณก็พิมพ์1 2 3 4 6อีกรอบหนึ่งซ้ำไปนะครับเนี่ยครับเขาก็จะให้ยืนยัน OTP ให้ยืนยันพิน6หลักนะครับคุณก็ใส่อย่างเช่นตอนแรกเนี่ยคุณใส่1 2 3 4 5 6แล้วก็ยืนยันพินก็คือใส่1 2 3 4 5 6เหมือนเดิมครับ จากนั้นเสร็จถ้าคุณใส่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยครับสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นคือเขาจะมาโผล่เข้านี่เลยครับ G Wallet เลยครับ นะครับอันนี้ก็จะพอเข้าก็สามารถเข้า G Wallet เลยนะฮะทีนี้เนี่ย ก่อนที่บางท่านเนี่ยถ้าเกิดไม่เข้า G Wallet ยังไม่ได้เข้า G Wallet สิ่งที่เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นครับ ก็จะคือ ก็จะคือต้องยืนยันตัวตนก่อนแต่การยืนยันตัวตนเนี่ยคุณจะต้อง อันนี้คือพอถึงขั้นนี้แล้วนะครับยืนยันพินเสร็จปุ๊บนะฮะ คุณก็ต้องมันจะเป็นหน้านี้ให้คุณเข้า G Wallet พอคุณเข้า G Wallet นะฮะจะเข้าสู่หน้ายืนยันตัวตน G Wallet แล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูต่อไปจากนี้นะครับว่ายืนยันตัวตน G Wallet เพื่อให้ใช้โครงการเราชนะ .com อย่างไรนะครับ พอมาสู่หน้านี้ให้คุณเข้า G Wallet ตรงนี้กดเข้าไปพอกดเข้ามาเสร็จครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีต่อไปนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับพอเข้า G Wallet เสร็จปุ๊บนะฮะ G Wallet เสร็จเขาก็จะให้ขึ้นแบบหน้าแบบนี้นะครับ ก็จะมีโครงการต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะอาจจะมีโครงการเราชนะเพิ่มมานิดหน่อยแต่หน้าตาจะไม่เปลี่ยนไปจากนี้ครับให้คุณกดตรงนี้ครับเข้าใช้งาน G Wallet นะฮะกดเข้าใช้งาน G Wallet กดเข้าไปพอกดเข้าใช้งาน G Wallet เสร็จนะครับหน้าต่อไปที่เกิดขึ้นก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะฮะก็จะให้คุณ ถามสาธุถามว่าคือเป็นรายละเอียดนะครับว่าการใช้ G Wallet เป็นอย่างไรอะไรข้อตกลงคุณก็กด ยินยอมนะครับผมยอมรับข้อตกลงกดยินยอมไปพอกดยินยอมเสร็จครับหน้าต่อมาก็จะเป็นการยืนยันด้วยบัตรประชาชนนะฮะ แล้วก็จะยืนยันด้วยคุณมีทางเลือก2ทางหนึ่งคือถ้าเกิดคุณมีกรุงไทยเน็กนะครับตรงนี้เนี่ยคือคุณไม่ต้องใช้ไม่ต้องสแกนใบหน้าแล้วก็ไม่ต้องสแกนบัตรประชาชนเพราะว่าทางธนาคารกรุงไทยมีข้อมูลส่วนตัวส่วนบุคคลของคุณแล้วนะดังนั้นไม่ต้องสแกนแต่ถ้าเกิดคุณยืนยันตัวตนได้บัตรประชาชนคุณจะต้องสแกนใบหน้าด้วยนะครับตรงนี้เราจะมาสาธิตแบบที่ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนนะครับโดยต้องบัตรประชาชนเพราะว่าจะต้องสแกนหน้านะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีกรุงไทยเน็กคุณกดกรุงไทยเน็กแล้วไปขั้นตอนก็คือเข้าไปสู่เดี๋ยวจะพาให้ดูว่ามันจะไปสู่หน้าไหนนะครับแต่อันนี้เนี่ยกรณีที่คุณมีบัตรประชาชนกดตรงบัตรประชาชนครับกดยืนยันตัวตนบัตรประชาชนต่อไปนะครับ พอกดเสร็จครับคุณก็ เอาโทรศัพท์ของคุณเนี่ยกล้องส่องไปที่มือที่บัตรประชาชนของคุณนะฮะไม่ได้มือถือนะเอามือถือของคุณเนี่ยไปส่องที่บัตรประชาชนของคุณนะก็ส่งไป พอส่องเสร็จครับก็สแกนบัตรประชาชนให้ตรงนะครับถ่ายรูปนะครับพอถ่ายเสร็จครับ ตรงนี้ก็จะมีให้คุณ พอสแกนเสร็จใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะให้มีกรอกข้อมูลบัตรประชาชนของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชนอะไรต่างๆเนี่ยให้คุณกรอกให้ถูกต้องให้หมดพอกรอกเสร็จนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ยืนยันรหัส OTP ครับ OTP ก็คือเบอร์จำเบอร์ตอนแรกที่ผมสอนสมัครในแอปเป๋าตังตอนแรกๆได้ไหมที่เข้ามาในแอปเป๋าตังนั่นแหละเบอร์นั่นแหละครับ เขาจะส่ง OTP อีกรอบหนึ่งนะครับ6หลักนะครับไปที่ เบอร์ของคุณนะครับเนี่ย6หลักใช่ไหมครับ เขาจะส่งไปที่เบอร์นั้นของคุณเบอร์ที่คุณใส่ในแอปเป๋าตังนี่แหละพอส่งไปเสร็จคุณได้ OTP เสร็จคุณก็กรอก OTP 6หลักเข้าไป นะครับพอกรอก OTP 6 หลักเสร็จนะฮะก็ กดยืนยันไปนะครับว่าถูกต้องแล้วนะครับ หรือบางทีเนี่ยพอกรอกเสร็จเขาก็ยืนยันให้เลยนะฮะว่าถูกต้องนะ OTP อันนี้เป็นการกรอกเพื่อที่จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณว่าคุณได้ยินเป็นตัวตนจริงที่ยืนยันตัวตนใน G Wallet นะครับมาพอกดเสร็จนะครับ ข้อที่ 7 ครับก็คือเขาก็จะมีการสแกนใบหน้านะครับ คุณก็จะสแกนใบหน้าของคุณ พอยืนยันตัวตนพอยืนยัน OTP เสร็จก็จะสแกนใบหน้า คุณก็ มีสแกนใบหน้าของคุณไปใกล้ๆนะครับผม ซึ่งเทคนิคการสแกนใบหน้าผมมีนะครับ สามารถดูท้ายคลิปนี้เดี๋ยวจะมีแนะนำนะครับ หรือจะกดที่ชื่อคลิปนี้แล้วเลื่อนลงมาดูจะมีเทคนิคการสแกนใบหน้าให้ผ่านนะครับ หรือว่าตรงท้ายคลิปนี้เนี่ยจะมีให้ดูอีกคุณสามารถไปดูคลิปแนะนำได้นะครับ หลังท้ายคลิปนี้นะครับอ่ะ โอเคนี่ก็สแกนใบหน้าครับ พอสแกนใบหน้าเสร็จอะไรปุ๊บ สมมุติว่าสแกนใบหน้าผ่านแล้วครับ ต่อไปครับก็จะสำเร็จเสร็จสมบูรณ์มาสู่หน้านี้เลยครับ หน้านี้นะครับคือยืนยันตัวตนแสดงใบหน้า Home นะครับ G Wallet หน้านี้คือบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณได้หน้านี้คือคุณยืนยันตัวตน แอปเป๋าตัง G Wallet สำเร็จเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ซึ่งการเช็คว่าสำเร็จเสร็จสมบูรณ์ยังไงครับ ให้คุณดูที่ชื่อครับ ชื่อนามสกุลของคุณที่ตรงตามบัตรประชาชนเนี่ยจะมาโผล่ตรงนี้ครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นชื่ออะไรที่คุณใส่ลงไปนะครับ อันนี้สมมุติว่ามาเขาใช้วายุมีตังนะครับ ชื่อวายุมีตังก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ เป็นชื่อของคุณตรงนี้ถ้าคุณตรงนี้เป็นชื่อของคุณนะครับ ตรงด้านบนตรงนี้นะครับ ที่ผมขีดเป็นชื่อของคุณที่ตรงตามบัตรประชาชน คือคุณได้ยืนยันตัวตนแอปเป๋าตัง G Wallet เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ เย่ดีใจด้วยครับนะฮะ ก็เท่านี้เองครับ นี่แหละครับ ก็คือทั้งหมดอ่ะเมื่อกี้อันนี้คือยืนยันตัวตนโดยใช้เป๋าตังแล้วก็ อันนี้ยืนยันตัวตนโดยใช้บัตรประชาชน แล้วก็สแกนใบหน้านะครับอ่ะเดี๋ยวผมย้อนไปดูเมื่อกี้ที่ผมติดเอาไว้ที่บอกเดี๋ยวบอกว่าผมจะบอกคุณนะครับก็คือ ถ้าเกิดคุณยืนยันตัวตนได้กรุงไทยเน็กสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับพอคุณกดยืนยันตัวตนได้กรุงไทยเน็กเสร็จปุ๊บ พอกดด้านบนนะครับพอกดด้านบนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณจะข้ามขั้นตอนสแกนบัตรประชาชนนี้ไป และคุณก็จะข้ามขั้นตอนนี้ไปนะครับ คุณก็จะข้ามขั้นตอนสแกนใบหน้าไปนะครับไม่ต้องยืนยัน OTP อีกรอบแล้วก็คุณก็ข้ามไปนี่เลยครับ แล้วก็นี่เลยครับ แต่บางท่านเนี่ยอาจจะต้องมียืนยันตัวตน OTP นะครับผมก็ต้องลองดูแต่ทีนี้เนี่ยตรงสแกนใบหน้าก็จะข้ามไปและคุณข้ามมาสู่ขั้นตอนนี้เลยพูดง่ายๆเลยก็คือถ้าให้เห็นภาพไม่ง่ายครับพอคุณกดบัญชีกรุงไทยเน็กสมมติคุณมีกรุงไทยเน็กกดปุ๊บนะฮะ อาจจะมีบางคนอาจจะต้องยืนยัน OTP นะครับถ้าเกิดสมมติต้องมียืนยัน OTP ก็ยืนยัน OTP เสร็จจากนั้น ก็จะมาสู่หน้านี้เลยครับหน้ายืนยันตัวตนสำเร็จคือหน้าสำเร็จเสร็จสมบูรณ์ถ้าคุณจะเช็คก็คือเช็คว่าชื่อตรงนี้นามสกุลของคุณตรงตามบัตรประชาชนไหมถ้าตรงตามบัตรประชาชนก็คือสำเร็จเสร็จสมบูรณ์ครับหรือตรงตามบัญชีธนาคารไหมแต่มันตรงอยู่แล้วแหละครับเพราะว่า การเปิด book bank หรือบัญชีธนาคารเนี่ยจะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งเขาก็ใช้ข้อมูลจากบัตรประชาชนของคุณเนี่ยมาทำรายการนะครับ ดังนั้นเนี่ย G Wallet ของคุณตรงนี้ก็จะเป็นชื่อตามบัตรประชาชนของคุณ ก็คือชื่อนามสกุลตามบัตรประชาชนของคุณเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปในวันนี้ครับ วิธีการยืนยันตัวตน ในแอปเป๋าตัง G Wallet โครงการเราชนะนะครับ และทีนี้เนี่ยคุณก็สามารถกดใช้สิทธิ์เราชนะได้ตามปกติ พอคุณตรวจสอบสิทธิ์ว่าคุณได้สิทธิ์แล้วนะครับ ในวันที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วคุณตรวจสอบแล้วเงินเข้าแล้วพอเงินเข้าปุ๊บวันที่คุณเงินเข้านะคุณก็สามารถใช้สิทธิ์เราชนะได้ตามปกติ อย่างง่ายๆเลยครับและทีนี้เนี่ยอย่าไปเผลอลบแอปนะครับ ถ้าคุณไปกดลบแอปทิ้งนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณต้องยืนยันตัวตนใหม่นะครับยืนยันตัวตน G Wallet ใหม่ทีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยระบบแอปเป๋าตังเขาก็ G Wallet เขาดูเรื่องความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ คุณก็ต้องมายืนยันตัวตนใหม่โดยแบบนี้เลยครับ ก็คือตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย เข้าแล้วแอปเป๋าตังเสร็จก็เข้า G Wallet แล้วก็เข้าเปิดใช้งาน G Wallet ยินยอมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกนะครับจะเอากรุงไทย Next หรือจะบัตรประชาชน ถ้าบัตรประชาชนคุณต้องสแกนบัตรประชาชนใหม่ แล้วก็ยืนยัน OTP ใหม่ แล้วก็สแกนใบหน้าใหม่ แล้วก็ทำใหม่ก็จะมาเข้าหน้านี้ใหม่นะครับดังนั้นก็ถ้าเกิดคุณ ยืนยันตนเรียบร้อยแล้วก็อย่าไปลบแอปเขาทิ้งนะฮะอย่าไปลบแอปเป๋าตังทิ้ง คุณก็ใช้แอปเปิดแอปเป๋าตังไปก่อนมันก็ไม่เปลืองเนื้อที่ในมือถือของคุณมากหรอกครับ และนี่คือทั้งหมดของวันนี้ครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะทบทวนอยากจะดูนะฮะเดี๋ยวผมกลัวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ให้คุณไปย้อนดูตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะดูผมอธิบายใหม่ตั้งแต่ต้นอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะเพื่อนๆพี่น้องบางท่านเนี่ยบอกว่าเฮ้ยผมอธิบายยาวอะไรนู่นนี่นะครับอันนี้เดี๋ยวผมพยายามจะให้มันสั้นกระชับและได้ใจความมีแต่เนื้อมากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดมีอะไรที่ให้ผมอยากจะพัฒนาเพิ่มขึ้นนะคุณบอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างหรือว่าคุณมีอะไรอยากจะปรึกษาผมถามผมบอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้ตลอดเวลาหรือจะปรึกษาผมส่วนตัวนะครับ กดที่ชื่อคลิปแล้วสามารถเลื่อนลงมาและแอดไลน์ผมนะถามผมทุกคำถามได้แต่ไลน์เนี่ยช่วงนี้จะตอบช้าหน่อยเพราะเพื่อนๆพี่น้องเนี่ยมาถามผมตอนนี้เป็นพันคนแล้วนะครับ ตอบไม่ทันจริงๆนะฮะก็ยังไงก็ถ้าเกิดคุณมาคุณเป็นผู้โชคดี ผมได้ตอบนี่คือคุณผู้โชคดีครับเพราะวันหนึ่งเนี่ยผมก็ จะสุ่มเอาว่าจะตอบใครนะครับ ผมก็แต่ถ้าเกิดใครมาก่อนก็มีสิทธิ์ได้ก่อนเพราะผมจะตอบ ในคนที่มาก่อนได้ก่อนนะครับ อ๋อโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับอยากรู้ข้อมูลตรงไหน สามารถพูดคุยกับผมได้นะครับไม่ต้องเกรงใจบอกผมทุกอย่างได้หมดเลยนะครับผมพร้อมอยู่เคียงข้างคุณให้คุณได้ใช้โครงการเราชนะได้ใช้เงิน 7,000 บาทตามที่คุณต้องการอย่างตลอดอย่างแน่นอนครับอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปจากนี้และจนคุณใช้โครงการเราชนะจนเสร็จสมบูรณ์แล้วได้มีความสุขกับชีวิตได้ใช้นะครับได้เงินเยียวยาตามที่คุณคาดหมายคาดหวัง ตั้งใจไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วครับขอบคุณจริงๆขอบคุณจากหัวใจผมรักคุณดูแลตัวเองดูแลสุขภาพดูแลคนที่คุณรักด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ